สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูตั๊กในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องลำดับที่หนึ่งถึงสิบ เป็นอย่างไรเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ สมมุติว่ามีสัตว์มาเข้าแถวซื้อไอศกรีมนะคะ ลำดับที่หนึ่งคือหมูค่ะ ลำดับที่สองจระเข้ ลำดับที่สามเสือ ลำดับที่สี่สุนัข ลำดับที่ห้าไก่ ลำดับที่หกแมว ลำดับที่เจ็ดช้าง ลำดับที่แปดหมีแพนด้า ลำดับที่เก้าม้าลาย และลำดับที่สิบเต่านะคะ การเรียงลำดับแบบนี้เราเรียกว่าการเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะคะ ทีนี้เราลองมาดูการเรียงลำดับจากขวาไปซ้ายดูนะคะการเรียงลำดับจากขวาไปซ้ายนะคะ ลำดับที่หนึ่งจะเป็นรถคันสีเหลืองนะคะ ลำดับที่สองคันสีแดง ลำดับที่สามคันสีเขียว ลำดับที่สี่คันสีม่วง ลำดับที่ห้าคันสีชมพู ลำดับที่หกคันสีเงิน ลำดับที่เจ็ดคันสีฟ้า ลำดับที่แปดเป็นรถตู้คันสีเขียว ลำดับที่เก้าเป็นคันสีแดงค่ะ และลำดับที่สิบเป็นกระบะคันสีเขียวนะคะทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เราจะมาลองเล่นเกมกัน ครูตั๊กจะให้เวลานะคะ สิบวินาที ให้เด็กๆลองตอบคำถามดูนะคะ คำถามที่หนึ่ง สัตว์ตัวใดยืนอยู่เป็นลำดับที่ห้า
เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา
ถูกต้องค่ะ ลำดับที่ห้าคือไก่นะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวใดยืนอยู่เป็นลำดับที่เจ็ด
เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา
ถูกต้องค่ะ ช้างยืนอยู่เป็นลำดับที่เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวใดยืนอยู่เป็นลำดับที่สาม
เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา
ถูกต้องค่ะ เสือยืนอยู่เป็นลำดับที่สามนะคะ ต่อไปสัตว์ตัวใดยืนอยู่เป็นลำดับสุดท้าย
เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา
ถูกต้องค่ะ ลำดับสุดท้ายคือลำดับที่สิบนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่สิบตัว ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวใดยืนอยู่เป็นลำดับแรก
เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา
ใช่แล้วค่ะ ลำดับแรกก็คือลำดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ รถคันใดจอดอยู่เป็นลำดับที่หนึ่ง
เรียงลำดับจากขวาไปซ้าย
ถูกต้องค่ะ รถคันสีเหลืองเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรถคันใดจอดอยู่เป็นลำดับที่สี่
เรียงลำดับจากขวาไปซ้าย
ถูกต้องค่ะ คันสีม่วงอยู่เป็นลำดับที่สี่นะคะ ต่อไป รถคันใดจอดอยู่เป็นลำดับที่เจ็ด
เรียงลำดับจากขวาไปซ้าย
โอเค ถูกต้องค่ะ คันที่เจ็ดคือคันสีฟ้านะคะ ต่อไป รถคันใดจอดอยู่เป็นลำดับที่สาม
เรียงลำดับจากขวาไปซ้าย
ถูกต้องค่ะ คันสีเขียวจอดอยู่เป็นลำดับที่สามนะคะ ต่อไป รถคันใดจอดอยู่เป็นลำดับที่เก้า
เรียงลำดับจากขวาไปซ้าย
ใช่แล้วค่ะ รถคันสีแดงจอดอยู่เป็นลำดับที่เก้านะคะ เห็นไหมคะ ลำดับที่หนึ่งถึงสิบไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ครั้งต่อไปครูตั๊กจะนำอะไรมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ